สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำระบบ New Smart Green House นะครับของวิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะครับ ซึ่งทำงานได้ทั้งแบบออนไลน์และ ออฟไลน์นะครับ ก็คือในชุดนะครับจะมีชุด โซลาร์เซลล์ไฮบริดนะครับโซลาร์เซลล์ไฮบริด มีเบรกเกอร์แล้วก็ลงมายังแบตนะครับไฮบริดก็จะทำงานแบบ ส่งกลับไปกลับมานะครับทีนี้ในตู้ control ของเรานะครับประกอบไปด้วย กันฟ้าผ่านะครับมีเบรกเกอร์ อ่า ดี ซี ไฟเข้านะครับก็คือจะมาจากแผงโซลาร์เซลล์อ่า เอ ซี ไฟเข้าอันนี้มาจากไฟบ้านเรานะครับมี smart meter สามารถดูค่า ต่างๆได้ผ่านทางออนไลน์นะครับอันนี้ชุดที่หนึ่ง นะครับ ชุดที่สองจะอยู่ในตู้ smart control ของเรานะครับ ก็จะมีระบบไฟนะครับอยู่ตรงนี้เบรกเกอร์เพื่อป้องกัน ความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ เป็นกล่อง control อุปกรณ์ของเรานะครับซึ่งถ้ากดเลขหนึ่งปุ๊บจะสั่งให้เปิดวาล์วน้ำโซนที่หนึ่ง เลขสองวาล์วน้ำโซนที่สองนะครับ ตัวที่สามตัวนี้จะเป็นปุ่มของ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เพื่อปล่อยไปกับระบบน้ำแล้วก็จะเป็นการเปิดปั๊มน้ำนะครับผ่านระบบ ออฟไลน์นะครับ ทีนี้มาดู ระบบออนไลน์เนาะระบบออนไลน์ จะทำงานเหมือนกันกับเมื่อกี้ นะครับ ซึ่งเราจะใช้ของอ่า ระบบ e-web link นะครับ คือถ้าเปิดโซนหนึ่ง กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ ตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันเปิดโซนสองทำงานเหมือนกัน เปิด อี เอ็ม นะครับโซน อี เอ็ม ทำงานแล้วก็เปิดปั๊มน้ำ มาดูที่ฝั่ง output ของเรานะครับตอนนี้ปั๊มน้ำเราทำงานแล้ว ทีนี้จะใช้คำสั่งเสียงนะครับใช้คำสั่งเสียง ครับ Hey Google ปิดโซนหนึ่ง
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรง
Hey Google ปิดโซนหนึ่ง
ได้เลย กำลังปิดโซน
อ่าตอนนี้โซนที่หนึ่งก็จะปิดแล้วนะครับโซนที่หนึ่งก็จะปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วจะสั่งคำสั่งเสียงเพื่อเปิดโซนที่หนึ่งนะครับ Hey Google เปิดโซนหนึ่ง อ่า
โอเค
โอเค
กำลังเปิดโซนหนึ่ง
อันนี้เป็นอ่าถัง อี เอ็ม นะครับถัง อี เอ็ม ของเราอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับจุลินทรีย์ดีเพื่อ ปล่อยไปกับระบบน้ำได้นะครับก็จะมีวาล์วกำหนดว่าจะให้ไปในปริมาณมากหรือน้อยเพียงใดนะครับสำหรับระบบนี้สามารถสั่ง อ่า เปิดหรือปิด อี เอ็ม ได้ตามความต้องการนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็มาดูด้านหลังของตู้ Smart Green House ของเรานะครับ ที่สำคัญอันดับแรกนะครับ ก็คือแท่งกาวนะครับ แท่งกาวตัวนี้ที่ใช้สำหรับการสาธิตนะครับ ก็เลยจะเป็นแท่งเล็กๆนะครับ ถ้าปกติก็ถ้าแท่งกาวมีขนาดใหญ่กว่านี้จะดีนะครับ ขนาดยาวกว่านี้เนาะ ซึ่ง ก็จะมี terminal นะครับสำหรับต่อวงจร ถ้าฟาร์มไหนต้องการเอาไปใช้นะครับสวนไหนต้องการเอาไปใช้ เราก็จะมี marker ให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปต่อใช้งานง่ายปลั๊กไฟนะครับ มาตรฐานนะครับ ออกจากปั๊ม เวลาสั่งการนะครับ แล้วก็พลังงานอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อเข้ามาต่อไปยังอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ไปดูกันเลย ว่าเราต่อ มาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ ใช้นะครับ เป็นแผงขนาดประมาณ ห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปก็ได้นะครับ แผงที่เห็นตัวนี้เป็น หกร้อยยี่สิบ วัตต์เนาะเป็นชนิด mono half cell นะครับสองแผงต่ออนุกรมกันนะครับ จะได้ไฟประมาณ เก้าสิบ กว่าโวลต์นะครับ เพื่อไปใส่อินเวอร์เตอร์ ก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งหมดในระบบนะครับ ใช้งานได้ทั้งโซลาร์เซลล์นะครับไฟบ้านนะครับ เมื่อไฟดับก็ใช้จากแบต นะครับ เมื่อไม่มีแสงอาทิตย์แบตสามารถใช้ไฟบ้านเข้ามาชาร์จ เพื่อสำรองไฟไว้ใช้งานได้นะครับ และที่สำคัญใช้งานได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ เหมาะสมสำหรับ คนที่จะไปใช้งานก็คือคนที่ดูแลสวนเยอะๆนะครับ ดูแลไม่ไหวเนาะใช้ระบบนี้เข้าไปก็จะสามารถทำงานได้ดีนะครับ คนอยากทำสวนแต่ไม่มีเวลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ